สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโค้ชอ๋องเซียนเต็ง วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันพุธที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม โดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันทั้งหมด สาม คู่ คู่แรกจะเป็นเบซิตัสพบชัคตาโดเนต คู่ที่สองจะเป็นดินาโมบาตูมีพบโดโกเลตลัตกาส และคู่สุดท้ายจะเป็นวอร์ซอพบแอสตันวิลล่า ก่อนที่จะมาดูการวิเคราะห์ฟุตบอล ทางโค้ชมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน ในกลุ่มโค้ชบวกกันยับยับ หากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเรา สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท โอ เอ็น จี เก้าแปด คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์กันก็คือคู่ระหว่างเบซิตัสพบชัคตาโดเนต ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า เบซิตัสแข่ง สามสิบแปด นัดชนะ สิบหก เสมอ แปด แพ้ สิบสี่ อยู่อันดับที่ หก ของตาราง ส่วนทางด้านชัคตาโดเนตอยู่อันดับที่ สอง ของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านเบซิตัสที่ได้เปรียบที่ต้องเล่นในบ้านจะอาศัยเสียงเชียร์เปิดบ้านเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมดีกว่า ซึ่งเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านเบซิตัสที่เป็นฝ่ายชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ใน สี่ เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง ต่ำ หนึ่ง ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากเบซิตัสแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ สอง โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำ สอง ส่วนทางด้านชัคตาโดเนตแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำ สอง ผลสกอร์ที่คาดเบซิตัสเปิดบ้านเอาชนะ สามต่อสอง มาต่อที่คู่ที่สองระหว่างดินาโมบาตูมีพบโดโกเรตลัตกาส ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า ดินาโมบาตูมีแข่ง สิบแปด นัดชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ ห้า อยู่อันดับที่ สี่ ของตาราง ส่วนทางด้านโดโกเรตลัสกาสแข่ง สามสิบ นัดชนะ ยี่สิบสี่ เสมอ สาม แพ้ สาม อยู่อันดับที่ หนึ่ง ของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางฝั่งทีมเยือนโดโกเรตลัตกาสที่มีเกมรุกที่เฉียบคมและมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอกว่า จะเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านดินาโมบาตูมีที่เป็นฝ่ายแพ้หนึ่งนัดในหนึ่งเกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูงหนึ่งนัด ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากดินาโมบาตูมีแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สี่ โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงทั้ง สี่ นัด ส่วนทางด้านโดโกเลตลัสกาสแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ เจ็ด แพ้ สาม โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำ สอง ผลสกอร์ที่คาดโดโกเลตลัสกาสบุกไปเอาชนะ ศูนย์ต่อสอง มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างวอร์ซอนพบแอสตันวิลล่า ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า วอร์ซอนแข่ง สี่สิบหก นัดชนะ สิบแปด เสมอ สิบเอ็ด แพ้ สิบเจ็ด อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง ส่วนทางด้านแอสตันวิลล่าแข่ง สามสิบแปด นัดชนะ ยี่สิบ เสมอ แปด แพ้ สิบ อยู่อันดับที่ สี่ ของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางฝั่งทีมเยือนแอสตันวิลล่าที่มีเกมรุกที่เฉียบคมและมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอกว่า จะบุกไปเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านวอร์ซอนที่เป็นฝ่ายเสมอ สาม แพ้ เจ็ด ใน สิบ เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง หก ต่ำ สี่ ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากวอร์ซอนแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งสกอร์สูง สาม เสมอ หนึ่ง ส่วนในด้านแอสตันวิลล่าแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ ห้า โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำ สอง ผลสกอร์ที่คาดแอสตันวิลล่าบุกไปเอาชนะ หนึ่งต่อสี่ ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามโค้ชแอดไลน์ตามโค้ชมาได้เลย ในกลุ่มของโค้ชมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็งรับรองไม่ผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อโค้ชมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย